แกกำลังกัดคอกา และฉีกถลกหนังกินอย่างเมามัน เอ็งเป็นอะไรวะยายสา หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นมันของดิบ เอ็งกินเข้าไปได้ยังไง ตาเจิดรีบปล่อยมือแล้ววิ่งหนีจากกระท่อม พร้อมกับไอ้ทองดำ ตาเจิดและยายสา คู่สามีภรรยาสูงวัย ซึ่งอาศัยอยู่กันที่กระท่อมเชิงเขา ห่างไกลความเจริญอยู่ไม่น้อย ทั้งสองไม่มีลูกหลาน หรือญาติมิตรสหาย และเป็นคนมาจากถิ่นฐานอื่น จึงไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ตาเจิดและยายสา มีเพียงแมวดำ ที่นำมันมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ คอยเป็นแก้วตาดวงใจ ในยามอ่อนเปลี้ยเพลียใจ เมื่อได้มองดูมันแล้ว ก็มีกำลังใจขึ้นมาได้บ้าง ในทุกๆวันก่อนออกไปหาของป่า ตายายทั้งสอง จะนำปลาแห้งที่ตากไว้ มาย่างคลุกเคล้าให้ไอ้ทองดำได้กินอย่างอร็ดอร่อย จนแมวตัวนี้รู้สึกซาบซึ้ง กับผู้มีพระคุณทั้งสองเป็นอย่างมาก มันจึงตั้งปณิธานว่า ถ้ามีอะไรที่สามารถช่วยตายายได้ ไอ้ทองดำก็จะเต็มใจทำให้ด้วยความเต็มใจ หลายเดือนต่อมา มีกลุ่มชายหญิงกลุ่มหนึ่ง กำลังเกาะกลุ่มอยู่ในป่าที่ตายายชอบไปหาอาหาร แต่ในวันนี้มีเพียงตาเจิดที่ออกมาหาของป่าคนเดียว เพราะยายสารู้สึกเวียนหัว ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว ตาเจิดมองเห็นกลุ่มคนพวกนั้นอยู่ไม่ไกลนัก แกรีบทำเป็นไม่สนใจและเดินหลบหนีไปอีกทาง แต่จู่ๆชายคนหนึ่งได้มายืนขวางอยู่ตรงหน้า ไม่ยักจะรู้ว่า มีชาวบ้านอยู่แถวนี้ด้วย มาจากไหนหรือตา ข้าอาศัยอยู่แถวนี้แหละ ว่าแต่พวกพ่อหนุ่ม มาทำอะไรอยู่ที่ป่าแห่งนี้ล่ะ เรามาสำรวจป่ากันนิดหน่อย แต่อยู่แถวนี้มานานไม่รู้สึกกลัวบ้างหรือไง ดูบรรยากาศแถวนี้ ไม่น่าอยู่เลยสักนิด ถ้าเกิดอะไรขึ้น อย่าหาว่าไม่เตือนนะตา อยู่มานานจนชินแล้วล่ะ ตากลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน สายตาของตาเจิดชำเลืองมองดูกลุ่มคนที่เหลืออย่างใจหาย เพราะทั้งหญิงและชาย ดูท่าทางขึงขัง และสายตาดูร้ายกันแทบทุกคน เมื่อกลับมาถึงกระท่อม ตาเจิดก็รีบเข้าไปชักถามอาการเมียรัก พร้อมกับนำฝ่ามือไปแตะที่หน้าผากดู เอ็งเป็นยังไงบ้างล่ะยายสา ตัวร้อนจีแบบนี้ เห็นทีจะทนไม่ไหว เดี๋ยวข้าจะไปต้มสมุนไพรให้เอ็งกิน ทนอีกนิดนะ พูดจบตาเจิดก่อกองไฟต้มสมุนไพรให้ยายสาทันที แต่ตายังมองจ้องไปที่ยายด้วยความเป็นห่วง ส่วนยายสานั้นนอนซมกอดไอ้ทองดำอยู่ไม่ห่างกาย แมวเชื่องคิดในใจว่า อย่าเป็นอะไรไปเลยนะยาย ข้าจะภาวนาให้ยายหายป่วยโดยเร็ว ลุกขึ้นมากินข้าวกินยาก่อนนะยาย เอ็งค่อยนอนต่อ ขณะที่ตาเจิดกำลังพยุงตัวยายสาขึ้นมา ทันใดยายสา หันหน้าควับมองจ้องผัวอย่างดุร้ายตาแข็งกร้าว ชวนให้ตาเจิดกลัวเมียจนขนลุก
ข้าไม่กิน ข้าจะกินของสด ไปฆ่าไก่ในเล้ามาให้ข้ากิน
ตาเจิดได้แต่นั่งอึ้ง ไม่เป็นอันทำอะไร จนยายสาลุกขึ้นมาเองเหมือนคนแข็งแรงทั่วไป แล้ววิ่งเข้าไปในเล้าไก่ พร้อมกับน้ำลายยืดเต็มปาก ตาเจิดและไอ้ทองดำวิ่งตามไปดูก็พบว่า แกกำลังกัดคอไก่ และฉีกถลกหนังกินอย่างเมามัน เอ็งเป็นอะไรวะยายสา หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นมันของดีเอ็งกินเข้าไปได้ยังไง ตาเจิดดึงตัวยายสา ลากแขนขาออกมาแต่แกพยายามดิ้นพลาดไม่อยู่
ถ้าไม่ให้กูกินไก่ กูจะกินมึงกับไอ้ทองดำเอง
ตาเจิดรีบปล่อยมือแล้ววิ่งหนีจากกระท่อมพร้อมกับไอ้ทองดำส่วนยายสานั้นเลิกตามแล้ววิ่งเข้าป่าไปอย่างไร้ร่องรอย ตะวันเริ่มโพล้เพล้ ความสยองก็มาถึง เมื่อตาเจิดและไอ้ทองดำนั่งรอยายสาด้วยใจจดจ่อ ยายสาผู้เป็นเมีย ย่างก้าวออกมาจากป่าพร้อมกับกลุ่มชายหญิงกลุ่มนั้น แต่ทว่าทุกคนกลับเปลี่ยนไปเพราะพวกนั้นกลายเป็นผีรูปร่างผอมโซเหลือแต่กระดูก เตรียมเข้ามากัดกินสูบเลือดเนื้อของตาเจิดและไอ้ทองดำแมวสุดรัก มึงกับแมว ไม่รอดเงื้อมมือกูไปไหนหรอกไอ้แก่
อย่าเป็นอะไรไปเลยนะยาย
ดูสภาพเมียของมึงสิ
ข้าจะภาวนาให้ยายหายป่วยโดยเร็ว
ถูกกูสิงร่างเข้าให้ ปอบเล่ร่อนอย่างพวกกู กระหายเลือดยิ่งนัก มาให้กูกินซะดีๆสิ้นคำปอบยายสาที่ถูกสิงร่างวิ่งเข้าหาไอ้ทองดำ ที่นั่งหลบหลังตาเจิด แกใช้มือขวาดึงตัวออกมาด้วยความแรง ยายสาไม่รอช้าใช้ปากกัดเข้าไปที่คอของแมวลาก จนของเหลวสีแดงพุ่งกระฉูดออกมา
กูจะกินไส้กินพุงของมึงให้หมดตัวเลย เลือดสดๆ นี่มันข้าวอร่อยดีแท้
ยายจะกินข้าข้าก็ไม่ว่าการที่จะตอบแทนผู้มีพระคุณ ข้าย่อมทำได้เสมอ ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตข้าก็ตาม
ข้าไม่ใช่ยายของเอง ข้าไม่รู้สึกรู้สมอะไรกับสิ่งที่เองพูดหรอก ไอ้แมวปัญญาเขา
ปอบสิงร่างกัดกินในทองดำจนสิ้นใจตายคามือ ปล่อยให้ตาเจิดร้องไห้ครวญครางกับสิ่งที่ยายสาทำตาเจิดตั้งสติได้หันมองไปมา
ถ้าไม่ให้กูกินไก่
มีแต่พวกปอบกำลังจะเข้ามากินตน
กูจะกินมึง
แกรีบวิ่งหนีไปตามถนน ที่เต็มไปด้วยความมืดมิด แต่ทันใดนั้นแสงไฟริบหรี่ สีเหลืองอลามสอดส่องออกมา ให้เห็นตรงหลืบโพรงไม้ในป่าข้างถนน แกไม่รอช้า วิ่งปลีเข้าไปคิดว่าหนีตายเอาดาบหน้า จู่ๆสิ่งที่พบอยู่เบื้องหน้า คือพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ ตาเจิดเข้าไปก้มกราบพลันพูดเสียงสั่นเครือ ช่วยกระผมด้วยครับหลวงพ่อ ผีปอบมันตามมานู่นแล้ว ไม่ทันที่พระธุดงค์จะเอ่ยปากถาม พวกปอบก็ตามมาอยู่บริเวณนั้นแล้ว พวกมันครางเสียงขู่ ใส่หลวงพ่อและตาเจิดอย่างไม่เกรงกลัว พวกโยมยังคงเป็นปอบเล่ร่อนอยู่เช่นเคย ทำไมไม่หมั่นรักษาศีลสะสมบุญ เพื่อไปผุดไปเกิดละโยม สองตายายเป็นผู้บริสุทธิ์ ที่ไม่ควรมาเจอเรื่องเช่นนี้ กลุ่มผีปอบ ไม่ใส่ใจคำพูดพระธุดงค์เลยแม้แต่น้อย มันใช้ร่างของยายสาเป็นตัวเบิกทางเข้าไปประชิดตัวท่าน แล้วบีบคอหลวงพ่อ จนท่านไอสำรอกออกมา ส่วนปอบอีกตน ขึ้นคล่อมตัวของตาเจิดให้ขยับไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์ของหลวงพ่อดังกึ่งก้องกังวานด้วยความขลัง แสงสีเหลืองอลามสาดส่องจนยายสาพงาตัวออกมาด้วยความร้อน ปอบเหล่านั้นใช้มืออุดหูปิดตากันจ้าละวาน จนปอบสิงร่างยายสา ออกไปจนแกล้มตึงหมดสติ ปอบตาเจิดวิ่งเข้าไปพยุงตัวยายสาหลบหลังพระธุดงค์ ปล่อยให้ตาเจิดร้องไห้ครวญครางเหล่าปอบร้ายไม่ยอมถอยง่ายๆพวกมันยืนล้อมรอบทั้งสามคนเอาไว้ เพื่อไม่ให้หนีไปไหนได้ ปอบอีกตัวยอมพลีชีพ วิ่งเข้าฝ่าวงล้อมมนต์อาคมแต่แล้วร่างมัน ก็สลายกลายเป็นเถ้าถ่านในทันที พระธุดงค์ยังคงสวดมนต์ไม่หยุด แล้วหยิบว่านไพลออกมาพนมมือ จู่ๆแมวไอ้ทองดำกลับวิ่งเข้ามาด้านหน้าของท่าน พร้อมกับประจันหน้าแยกเขี้ยวสู้กับเหล่าปอบร้าย ไอ้ทองดำวิ่งเข้ากาด แล้วข่วนพวกปอบด้วยความเร็ว จนร่างของพวกมันพรุนไปทั้งตัว หลวงพ่อไล่มนต์ปราบผีด้วยจิตใจสงบนิ่ง จนร่างกายพวกปอบร้าย ชักดิ้นชักงอ กระดูกหักกันทีละท่อน พวกมันถูกอาคมของท่านสำแดงฤทธิ์ จนสลายเป็นเถ้าถ่านกันละนาว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ถูกย้อนกลับไปที่ขณะยายสา ถูกปอบเข้าสิงร่าง วิ่งเข้าหาไอ้ทองดำ ที่นั่งหลบหลังตาเจิด แกใช้มือขวาดึงตัวมันออกมาด้วยความแรง ยายสาไม่รอช้า กำลังจะใช้ปากกัดเข้าไปที่คอของแมวรักนั้น
กูจะกินไส้กินพุงของมึงให้หมดตัวเลย เลือดสดสดนี่มันข้าวอร่อยดีแท้
ยายจะกินข้าข้าก็ไม่ว่า การที่จะตอบแทนผู้มีพระคุณ ข้าย่อมทำได้เสมอ ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตข้าก็ตาม ทันใดนั้นสมองของแก ได้พูดจิตใต้สำนึกขึ้นมา
ไอ้ทองดำลูกรัก ข้าจะทำร้ายเองได้อย่างไร ข้าเลี้ยงเองมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก ถึงความชั่วจะครอบงำข้าก็ได้แต่เพียงกายเท่านั้น ใจของข้าจะอดทนฝืนสู้กับมันไม่ให้ทำร้ายเองได้
ยายสาไม่ต้องห่วงข้านะ ขอแค่ยายไม่ถูกพวกมันทำร้ายก็พอ ยายสาฝืนจิตรีบโยนไอ้ทองดำเข้าไปให้ตาเจิด แล้วทั้งสอง ก็วิ่งหนีกันไปพบพระธุดงค์รูปนั้น เรื่องเล่าของแมวไอ้ทองดำ ที่สามารถกลับมาช่วยชีวิตสองเฒ่าผู้มีพระคุณได้ ก็เพราะโบราณได้ว่าไว้ ถ้าผู้ใดเลี้ยงแมวให้ข้าวให้น้ำมันเป็นอย่างดี แมวตัวนั้นจะภาวนา อวยพรให้ผู้มีพระคุณของมันมีชีวิตที่ดีขึ้น อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีเรื่องทุกข์เนื้อร้อนใจเข้ามาในครอบครัว สุดท้ายแล้วพระธุดงค์ จึงให้พรแก่สองตายาย ทั้งคู่ก้มกราบด้วยความเลื่อมใส และกลับกระท่อมไป จนถึงต้องตะลึงกันยกใหญ่ เมื่อกระท่อมหลังเก่าๆ ได้กลายเป็นบ้านเรือนไทยหลังงามพร้อมทั้งเต็มไปด้วยเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ ตาเจิดกับยายสา กอดไอ้ทองดำด้วยความดีใจ นี่คือสิ่งที่ข้าตอบแทนตายายได้ ข้าขอมอบชีวิตใหม่ ให้กับตายายนะจ๊ะ
สดนี่มันข้าวอร่อยดีแท้
ยายจะกินข้าข้าก็ไม่ว่า การที่จะตอบแทนผู้มีพระคุณ ข้าย่อมทำได้เสมอ ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตข้าก็ตาม ทันใดนั้นสมองของแก ได้พูดจิตใต้สำนึกขึ้นมา
ไอ้ทองดำลูกรัก ข้าจะทำร้ายเอ็งได้อย่างไร ข้าเลี้ยงเอ็งมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ถึงความชั่วจะครอบงำข้า ก็ได้แต่เพียงกายเท่านั้น ใจของข้าจะอดทนฝืนสู้กับมันไม่ให้ทำร้ายเอ็งได้
ยายสาไม่ต้องห่วงข้านะ ขอแค่ยายไม่ถูกพวกมันทำร้ายก็พอ ยายสาฝืนจิตรีบโยนไอ้ทองดำเข้าไปให้ตาเจิดแล้วทั้งสอง ก็วิ่งหนีกันไปพบพระธุดงค์รูปนั้น เรื่องเล่าของแมวไอ้ทองดำ ที่สามารถกลับมาช่วยชีวิตสองเฒ่าผู้มีพระคุณได้ ก็เพราะโบราณได้ว่าไว้ ถ้าผู้ใดเลี้ยงแมวให้ข้าวให้น้ำมันเป็นอย่างดี แมวตัวนั้นจะภาวนา อวยพรให้ผู้มีพระคุณของมันมีชีวิตที่ดีขึ้น อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีเรื่องทุกข์เนื้อร้อนใจเข้ามาในครอบครัว สุดท้ายแล้วพระธุดงค์ จึงให้พรแก่สองตายาย ทั้งคู่ก้มกราบด้วยความเลื่อมใส และกลับกระท่อมไป จนถึงต้องตะลึงกันยกใหญ่เมื่อกระท่อมหลังเก่าๆได้กลายเป็นบ้านเรือนไทยหลังงาม พร้อมทั้งเต็มไปด้วยเงินทองข้าวของเครื่องใช้ ตาเจิดกับยายสากอดไอ้ทองดำด้วยความดีใจ นี่คือสิ่งที่ข้าตอบแทนตายายได้ ข้าขอมอบชีวิตใหม่ ให้กับตายายนะจ๊ะ